สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะสวัสดีค่ะมาพบกันอีกหนึ่ง EP นะคะ EP นี้เป็น EP ที่134แล้วของร้านนัดพระเครื่องนะคะพี่ค่ะฝากพี่ๆนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นัดหน่อยนะคะกดติดตามเอาไว้ให้นัดหน่อยนะคะพี่ค่ะช่องนัดคนติดตามยังน้อยเลยค่ะพี่แต่ส่งของจริงนะคะล้านเปอร์เซ็นต์หมื่นเปอร์เซ็นต์เลยค่ะส่งของตรงปกทุกรายการนะคะพี่ค่ะค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่นะคะแจ้งช่องทางติดต่อนัดก่อนนะคะพี่นี่ค่ะสแกน QR code นะคะพี่เพิ่มเพื่อนนะเราจะได้เป็นเพื่อนกันนะคะพี่ร้าน98นัดพระเครื่องนะคะพี่ 062-617-2609 สำหรับพี่ท่านใดนะคะพี่ขาไม่ได้เล่นไลน์ไม่มีไลน์กับเขานะคะพี่ไม่เป็นไรนะคะพี่เวลาพี่โทรมานะรบกวนพี่นิดเดียวจำ EP ให้นัดหน่อยนะคะจำ EP ได้นะจะได้หาพระให้พี่อย่างง่ายดายค่ะนัดจะบอกไปให้ชัดเจนเลยนะคะว่าเป็นพระองค์ไหนนะคะพี่ขากราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะพี่ที่ให้การ support ทางร้านนะคะพี่อุดหนุนสินค้าจากทางร้านนะคะพี่ขาขอบพระคุณมากๆเลยมีพี่ท่านหนึ่งนะคะอยู่ประเทศสิงคโปร์นะถ้านัดจำไม่ผิดนะคะพี่ ฝากเงินนัดไปทำบุญนะคะพี่กองพระป่ากฐินนะคะพี่ค่ะพี่รอหน่อยนะนัดไปทำให้เรียบร้อยแล้วจะแจ้งพี่ไปเลยค่ะถ้ามีของที่ระลึกจากทางวัดให้มานะคะพี่นัดก็จะส่งไปให้พี่นะคะค่ะไว้ใจได้ค่ะนัดจัดการให้เรียบร้อยเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่นะคะมาชมองค์แรกก่อนเลยจ้ะพี่หลวงพ่อโสธรนะคะพี่หน้าตัก9นิ้วนะคะพี่เป็นเนื้อเงินยวงนะคะเดี๋ยวนัดจะบรรยายพี่ฟังก่อนก่อนจะยกนะคะพี่แต่ยกให้พี่ชมรอบๆเพราะพระมีน้ำหนัก3โลถึง4โลได้นะคะพี่ขาพระมีน้ำหนักนะคะเป็นเนื้อเงินยวงนะคะพี่เป็นโสธรแบบนี้นะพี่ท่านใดชมชอบแล้วนะคะ สามารถโทรสอบถามนัดได้ขอภาพเพิ่มเติมได้สวยงามค่ะพี่องค์นี้สวยงามมากนัดวัดขนาดก่อนนะคะพี่ต้องขออภัยพี่นะเดี๋ยวขอขยับกล้องนิดนึง วัดขนาดขององค์พระก่อนนะคะ จ้าพี่จ๋าขนาดขององค์พระนะคะ นี่ค่ะตามนี้เลยค่ะ9นิ้วค่ะพี่หน้าตักขององค์หลวงพ่อนะจ๊ะพี่อยู่ที่9นิ้วเนาะนี่จ้ะ หลวงพ่อโสธรเป็นเนื้อเงินยวงนะคะพี่เป็นของเก่าเนาะได้มาแบบนี้นะคะพี่ขาเดี๋ยวนัดจะยกให้พี่ชมนะจะให้พี่ชมรอบๆองค์พระก่อนเนาะจ้ะพี่ แป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะพี่ถ้าพระเป็นเนื้อสองสีอะพี่มีสีเงินเนี่ยจะสะท้อนสปอตไลท์อย่างเงี้ยแหละค่ะพี่ค่ะต้องขออภัยพี่ด้วยเนาะเดี๋ยวจัดการให้ชมนะค่ะพี่แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวยกให้นะค่ะ ขยับ พระนั้นมีน้ำหนักจริงค่ะพี่น้ำหนักมากเลยนะคะพี่นี่จ้ะ นี่หน้าหลวงพ่อเป็นแบบนี้นะสวยงามแบบนี้นะคะพี่ไม่มีซ่อมตรงไหนเลยค่ะพี่นั่งสมาธิแบบนี้นะคะพี่ขานี่แบบนี้เลยนะจะให้พี่ชมด้านหลังองค์พระนะจ๊ะจะยกให้พี่ชมตรงด้านใต้ฐานเนาะ ด้านข้างนะคะพี่ขาด้านข้างด้านข้างเป็นแบบนี้จ้ะพี่ นี่จ้ะสวยงามแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นี่สวยงามด้านหลังเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่นี่ เนี่ยจ้ะพี่จ๋าพี่ชมพี่ชอบแล้วนะคะพี่ทักข้อความหานัดได้นะ นี่ค่ะชัดเจนนะคะพี่สวยงามทั้งองค์เลยจ้ะน้ำหนักดีมากเลยค่ะพระมีน้ำหนักค่ะพี่หนักมากเลย นะจ๊ะพี่นัทพยายามซูมกล้องให้พี่ดูใกล้ๆนะ อย่างนี้เลยจ้ะเดี๋ยวนัทจะยกพระขึ้นแล้วนะคะพี่ขาให้พี่ดูใต้ฐานนะนี่ ตรงนี้ก่อนนะคะพี่ รอบๆองค์พระนะพระไม่มีชำรุดตรงไหนเลยค่ะพี่ตอนส่งนะนัทจะส่งอย่างดีนะคะพี่หน้าตัก9นิ้วเห็นนัทวัดความสูงให้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า สูงนะคะพี่ที่องค์พระนะ ไฟสปอตไลท์วิ่งนะจ๊ะพี่โทษทีนะองค์พระนะจ๊ะพี่ขอโทษนะต้องจับแบบนี้17นิ้วค่ะพี่ค่ะ17นิ้วพี่เห็นไหม17นิ้วค่ะความสูงนะถึงฐานล่างถ้าฐานตรงนี้นะคะพี่อยู่ที่15นิ้วนะคะ จะหลดนะคะพี่15นิ้วค่ะสวยงามค่ะพี่เป็นองค์ใหญ่มากเลยมีน้ำหนัก นะจะให้พี่ชมใต้ฐานองค์พระนะคะ นี่จะเป็นดินไทยนะจ๊ะพี่อย่างนี้เลยจ้ะสมบูรณ์แบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋าใต้ฐานเป็นแบบนี้นะและพี่ท่านใดมีไลน์นะคะสามารถขอภาพเพิ่มเติมได้ สวยงามแบบนี้นะคะพี่โสธรนะ 3,800 จ้ะพี่จ๋า 3,800 รวมจัดส่งนะคะพี่เก็บเงินไปรวมเก็บเงินปลายทางค่ะพี่ค่ะเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอีก100เป็น 3,900 แต่สวยงามมากเลยค่ะพี่นี่นะคะไปตั้งโต๊ะหมู่บูชาที่บ้านค่ะถือว่าสวยงามมากค่ะพี่ค่ะต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินนะคะพี่นี่เป็นเนื้อรมดำนะคะพี่ องค์ไม่ใหญ่มากนะคะพี่ตั้งหิ้งก็ได้ตั้งพานก็ได้นะคะสำหรับคนค้าขายนะคะพี่หรือเอาไว้โต๊ะที่สำนักงานนะคะพี่บูชาหลวงพ่อเอาไว้นะเป็นเนื้อรมดำสวยงามค่ะพี่หาองค์นี้นะนี่มีตาลปัตรคู่แบบนี้นะคะพี่ใต้ฐานนะคะพี่เป็นยันสีชมพูแบบนี้ค่ะ สีชมพูออกนาคๆค่ะพี่ค่ะนัทก็บรรยายตามภาพนะ3นิ้วนะคะพี่นัทวัดขนาดทีนะองค์หลวงพ่อเงินนะคะพี่จะอยู่ที่3นิ้ว นะคะพี่ ขออภัยพี่นะคะ ค่ะ3นิ้วค่ะพี่ค่ะ3นิ้วแบบนี้นะ3นิ้วจ้ะ3นิ้วความสูงขององค์พระนะคะพี่อยู่ที่4นิ้วกว่าๆค่ะ4นิ้วมัน4นิ้วนิดๆจ้ะพี่จ๋ามีตาลปัตรนะตาลปัตรสองข้างเลยอย่างนี้จ้ะสวยสมบูรณ์แบบนี้เลยจ้ะพี่นี่สวยงามนะคะพี่ขา 1,200 นะคะพี่สำหรับหลวงพ่อเงินนะวัดบางคลานพิจิตรนะคะโพทะเลนะคะพี่นี่ 1,200 นะเป็นเนื้อรมดำมานะคะพี่สวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่ขาต่อด้วยนี่จ้ะพี่หลวงปู่สุขค่ะ หลวงปู่สุขนะคะพี่วัดปากคลองมะขามเฒ่านะนี่ค่ะเป็นพิมพ์ยืนพิมพ์นี้นะคะพี่ ได้มาแบบนี้เลยเดี๋ยวให้พี่ชมใกล้ๆนะคะนี่จ้ะสวยงามนะจ๊ะพี่สำหรับหลวงปู่สุขนะสวยงามมากเลยค่ะพี่ตรงจีวรจะเป็นแบบนี้นะคะพี่อย่างนี้นะ จ้ะพี่จ๋า หลวงปู่สุขนะคะพี่ค่ะนี่ค่ะ แบบนี้เลยจ้ะพี่นี่จ้า สวยงามแบบนี้นะคะพี่ขาใต้ฐานนะเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้าจ้ะพี่หลวงปู่สุขนะคะพี่นะจะวัดใต้ฐานองค์พระยืนให้นะจ๊ะว่าเท่าไหร่นะ พระสมบูรณ์นะคะพี่ไม่มีซ่อมตรงไหนเลยจ้ะพี่ ไฟสปอตไลท์อะค่ะพี่จะส่องนี่นะจ๊ะพี่หลวงปู่ศุขนะนี่ท่านจะอยู่ที่แท่น3นิ้วจ้ะพี่ความสูงนะคะวัดจากศีรษะหลวงพ่อลงมานะคะพี่ขาอยู่ที่12นิ้วจ้ะพี่12นิ้วอย่างนี้นะจ๊ะพี่นี่จ้ะ12นิ้วแบบนี้นะจ้ะพี่จ๋าประมาณนะ12นิ้วนะจ้ะ ขาดนิดหน่อยจ้ะพี่11นิ้วกว่าๆเกือบ12นิ้วจ้ะบรรยายตามภาพเลยนะจ๊ะพี่นี่เป็นพิมพ์นิยมของท่านนะคะพี่ส่วนมากนะก็จะเห็นจะ เป็นพิมพ์นี้นะคะหลวงปู่ศุขเนาะพิมพ์ยืนแบบนี้เนาะ นี่จ้ะพี่นี่พี่ชมดูนะนี่ พักสวยงามจ้ะพี่หวานฉ่ำเลยนี่หลวงองค์หลวงพ่อน่ามีเมตตามากเลยนะจ๊ะพี่นี่ เนาะพี่เนาะนี่จ้ะ อย่างนี้นะจ๊ะพี่จ๋า 1,800จ้ะค่าจัดส่งหลวงปู่ศุขนะคะพี่ที่100เช่นกันนะคะพี่พระบูชานะคะพี่ถ้าเป็นองค์ขนาดนี้หรือว่าองค์ใหญ่กว่านี้นะคะพี่ก็คิดค่าจัดส่งที่100เช่นกันค่ะพี่ค่ะสวยงามนะคะพี่สูง12นิ้วหน้าตักประมาณ3นิ้วนะคะพี่จ้ะพิมพ์ยืนเนาะพี่ท่านใดชมชอบแล้วทักหานัดได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าค่าจัดส่งที่100จ้ะพี่จ๋าจ้าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่นะมาชมพระเครื่องของเราจ้ะพี่องค์เล็กๆนะคะพี่พระเครื่องนะคะพระโปรโมชั่นของเรามีทุกวันจ้าพี่จ๋า มาชมเลยจ้า ต้องขออภัยพี่ด้วยนะเวลาพระบูชาค่ะใช้พื้นที่เยอะเนาะก็ต้องขยับหน่อยขออภัยนะคะพี่ขา ค่ะมาเริ่มที่องค์แรกกันก่อนเลยจ้ะพี่ จ้าพี่เริ่มที่องค์แรกกันก่อนนะคะพี่เป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่หลวงปู่ทวดเนาะนี่จ้ะพี่เห็นไหมนี่จ้ะชัดเจนไหมคะพี่นี่นะคะค่ะเป็นสบู่เลือดนะคะพี่ได้มาแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋า300บาทขออภัย จ้ะพี่จ๋า300บาทจ้ะพี่ชัดไหมนี่นะคะด้านข้างนะคะด้านหลังเป็นแบบนี้นะ300บาทจ้าพี่จ๋า300บาทเท่านั้นจ้ะพี่ต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงปู่ทวดเช่นกันค่ะอันนี้เป็นเนื้อขาวนะคะพี่ขาเนื้อขาวเนาะจ้ะพี่เนื้อขาวแบบนี้นะนัดได้มาแบบนี้เลยด้านข้างเป็นแบบนี้ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่ค่ะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋า300บาทเช่นกันจ้าร้านนั้นนะคะพี่โปรโมชั่นนะแจ้งให้พี่ทราบเลยองค์ละ300คู่ละ500องค์ละ600คู่ละ1,000นะคะพี่ปิดทีเดียว5องค์นะคะพี่ต่าง EP กันก็ได้นะคะยอดที่ 2,000 บาทนะคะพี่จัดส่งฟรีระบบโอนเงินนะคะปลายทางต้องบวกเพิ่ม50บาทจ้า นะจ๊ะพี่นี่อย่างนี้เลยจ้ะ ค่ะพี่ค่ะด้านหลังเป็นแบบนี้นะจ้ะ ค่ะ สมเด็จนะจ๊ะพี่300นะจ๊ะพี่จ๋าจ้ะต่อไปนะคะพี่เป็นนี่จ้าหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขาด้านหน้าเป็นแบบนี้นะด้านหลังเป็นอาจารย์ทิมนะคะพี่เลี่ยมเปิดแบบนี้นะคะพี่ขาพี่ท่านใดชมชอบแล้วทักนัดได้เลยค่ะ300เช่นกัน ต่อไปนะคะยังเป็นหลวงปู่ทวดอยู่นะคะพี่แต่คนละเนื้อเนาะอันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่ขาด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะเลี่ยมเหลืองเลี่ยมเหลืองด้านหลังนะคะเป็นอาจารย์ทิมเช่นกันนะคะพี่ขาค่ะ300นะจ๊ะพี่300จ้าต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงปู่ทวดองค์ลอยนะคะพี่เนื้อว่านจำปาสักนะค่ะเนื้อจะเป็นยับยับย่นย่นแบบนี้นะคะพี่นี่ผ่านกาลเวลามาพระสภาพใช้มานะคะพี่ขาได้มาแบบนี้เลยใต้ฐานองค์พระเป็นแบบนี้นะคะพี่ขาเป็นองค์ลอยบัวรอบนะคะพี่300บาทจ้าพี่ท่านใดชอบนะ300บาทค่ะพี่ต่อไปนะคะนี่ค่ะเป็นม้าเสพนางนะคะพี่ขาม้าเสพนางครูบาวังนะคะพี่ EP นี้นะคะเอามาลดให้พี่ๆนะคะ300บาทเท่านั้นนะคะพี่ขาสวยงามเช่นกันนะคะพี่เลี่ยมก็ได้นะคะพี่เลี่ยมได้เลยเอาไปเลี่ยมใช้งานได้เลยนะคะพี่ขานี่300บาทนะจ๊ะต่อไปค่ะพี่ขาเป็นหลวงพ่อกล้วยค่ะพี่ขาอันนี้เป็นเนื้อออกสีเหลืองๆนะคะพี่เป็นโฟกัสต้นเนาะจ้ะพี่จ๋าสะท้อนไฟหน่อยนะคะพี่เดี๋ยวนะจะปรับให้นะคะแป๊บนึงนะคะพี่ขา ค่ะนี่เป็นโพเก้าต้น จ้ะพี่อันนี้เป็นโพเก้าต้นนะจะสะท้อนไฟหน่อยนะจ๊ะพี่ชมดูนะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋าด้านหลังเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่ค่ะ300บาทเป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะจ๊ะพี่แต่มีเม็ดแร่เม็ดพลอยแบบนี้จ้ะพี่ขออภัยนะถ้านัดพูดผิดนะต้องขออภัยพี่ด้วยนะจ๊ะพี่จ๋า300บาทจ้า จ้ะพี่300บาทนะต่อไปนะคะพี่ขาเป็นปิดตาค่ะอันนี้ไม่ทราบที่เลยนะจ๊ะพี่นี่ปิดตาไม่ทราบที่เลยนะคะพี่ท่านใดทราบนะก็300บาทจ้ะพี่จ๋า300บาทเท่านั้นนะจ๊ะสำหรับพระปิดตา จ้าพี่ต่อกันเลยนะจ๊ะพี่นี่ค่ะเหรียญนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อกล่อมหรือหลวงพ่อไปนะไม่ทราบนะคะพี่ต้องขออภัยด้วยเนาะพระเก่ามากแบบนี้เลย300บาทเท่านั้นจ้าพี่จ๋า300บาทจ้าต่อไปนะคะพี่เป็นราหูจ้าราหูหลวงพ่อน้อยนะคะพี่ขานี่มีจานนะคะพี่องค์นี้นะ300บาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋าได้มาเก่าๆแบบนี้เลยต่อไปเป็นใบเสมานะจ๊ะพี่ใบเสมานะฐานสูงนะคะพี่พุทธชินราชใบเสมาเป็นพระกุนะคะพี่หน้าออกสีทองๆแบบนี้นะคะพี่ค่ะ300เท่านั้นจ้าพี่จ๋า300ต่อไปเป็นหลวงพ่อกล่อมจ้ะพี่หลวงพ่อกล่อมเนาะพระสายใต้นะคะพี่ค่ะเหรียญนี้นะคะ300เท่านั้นจ้ะพี่จ๋า300ด้านข้างเป็นแบบนี้ด้านหลังนะคะพี่300บาทนะจ๊ะพี่300บาทจ้า ต่อไปนะคะพี่ขาเป็นนี่จ้า พระรอดนะจ๊ะพี่พระรอดนะคะพี่300เท่านั้นจ้ะพี่จ๋า300นะจ๊ะ300เท่านั้นจ้าพี่300บาทจ้าต่อไปนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ศุขนะคะพี่พิมพ์รัศมีนะถ้านัดพูดผิดต้องขออภัยนะจ๊ะพี่นี่จ้ะเลี่ยมเปิดแบบนี้นะจ๊ะพี่นะสีน้ำเงินนะแต่พี่ท่านใดปิดแจ้งมาด้วยสีน้ำเงินนะคะ300บาทเท่านั้นค่ะพี่ขา ต่อไปนะคะพี่เป็นจอบจ้าจอบเล็กนะคะพี่อันนี้เป็นจอบเล็กนะเนื้อหาแบบนี้เลยด้านหลังเป็นด้านข้างเป็นแบบนี้ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่นี้จอบเล็กนะ300บาทเท่านั้นจ้าพี่จ๋า300บาทเลยเนื้อหาแบบนี้นะต่อไปค่ะพี่ขาเป็นหลวงพ่อ นี่จ้ะฟิวลีหลวงปู่ทิมจ้ะพี่จ๋านี่หลวงปู่ทิมนะจ๊ะพี่ข้างหลังจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋านี่แบบนี้นะจ้ะ300บาทจ้าพี่300บาท ต่อไปนะคะพี่ขาเป็นแหวนพิรอดค่ะแหวนพิรอดนะมี2วงนะองค์นี้ไม่ได้เลี่ยมนะคะพี่300บาทจ้ะพี่300บาทนะแหวนพิรอด300ต่อไปอันนี้เป็นเลี่ยมนะจ๊ะพี่เลี่ยมนะ EP นี้ลดให้พี่พิเศษสุดๆไปเลยพี่ท่านใดชอบแบบเลี่ยมก็รับองค์นี้ไปนะคะ300บาทจ้า ต่อไปนะคะพี่พระโปรโมชั่นนะองค์ละ300นะคะพี่หมดลงแล้วนะคะพี่มาเริ่มอยู่ที่องค์ละ600กันก่อนนะจ๊ะพี่จ๋าเริ่มที่นี่จ้าพี่พุทธไทยสวรรค์นะคะพี่จ๋าได้มานะเหลือแค่นี้เลยเพราะซีลเก็บไว้อย่างดีเลยพี่ถ้าพี่ท่านใดชอบนะเป็นของเก่านะนี่จ้ะบุหนังพุทธไทยสวรรค์นะคะพี่ขานี่จ้ะนะลงทองแบบนี้นะ600บาทจ้า เก่าๆแบบนี้นะตามด้วยนี่จ้ะพี่จ๋า เขาเรียกอะไรนี่จ้ะชินราชจ้ะชินราชชินราชจ้ะพี่ชินราชนะพิมพ์ต้อนะจ๊ะพี่จ๋าด้านหน้าเป็นแบบนี้นะด้านข้างนะคะพี่ด้านหลังนะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋าจ้าอย่างนี้เลยนะจ๊ะพี่จ้า อ่ะ600บาทจ้า หลวงพ่อปานจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อปานนะทรงเม่นนั่งเม่นนะจ๊ะพี่จ๋านี่แบบนี้นะเม่นหรือประกัดไม่แน่ใจเลยค่ะพี่นะพี่ชมดูนะถ้าเป็นอะไรพี่รู้ก็บอกได้จ้ะพี่ถ้าพูดผิดนั้นขออภัยนะ600บาทจ้า ต่อไปนะคะพี่เป็นนี่ค่ะ สนิมแดงนะจ๊ะพี่ออกสนิมแดงเนาะลพบุรีนะจ๊ะเอ้ยลพบุรีค่ะพระหูยาลพบุรีเนาะเนื้อหาอย่างนี้จ้ะพี่เลี่ยม3ห่วงนะจ๊ะพี่จับห่วงมา3ห่วงเลยถ้าพี่ท่านใดชอบนะจ๊ะพี่600บาทจ้า นี่พระโปรพระมาที่600แล้วกัน600นะคะพี่ค่ะต่อไปเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นค่ะพี่จับกระเช้าเดิมๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ โบราณเขาจับกันแบบนี้นะคะพี่ขานี่เหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะพี่ขานี่ค่ะพระผ่านการใช้งานมานะคะพี่จะเหลือแค่นี้นะจ๊ะพี่ถ้าพี่ท่านใดนะเป็นนักสะสมพระเก่าๆเก็บนะคะพี่องค์นี้ก็สวยงามจ้ะพี่จ๋า600บาทจ้า ต่อไปนะจ๊ะพี่เป็นนี่จ้าหลวงปู่ฝุ่นนะจ๊ะพี่ไม้มงคลนะจ๊ะพี่พุทธซ้อนนะจ๊ะพี่แกะเป็นหนุมานจับเข่าหลวงปู่ฝุ่นจ้ะพี่นี่เป็นเนื้อดำๆหน่อยนะจ๊ะพี่ใต้ฐานมีจานแบบนี้ด้วยนะจ๊ะเห็นไหมจ๊ะพี่นี่นะจะให้ดูเห็นไหม เห็นลางๆอะพี่ของเก่าเนาะ600บาทจ้าพี่จ๋า600บาท นะคะพี่ตามด้วยนี่จ้ะพระกิ่งจ้ะพี่จ๋าพระกิ่งจ้ะกิ่งวัดสุทัศน์จ้ะพี่เป็นแบบนี้เนาะ หล่อตันนะคะพี่หล่อตันนะไม่มีเสียงกิ่งนะคะพี่หล่อตันเนื้อสำริดนะจ๊ะพี่เป็นแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋า600 บาทจ้า นะคะพี่ต่อไปนะคะพี่นี่จ้ะเป็นองค์ลอยนะคะพี่หลวงปู่ทวดนะด้านหลังนะเป็นภาษาจีนนะพี่ค่ะไม่ใช่องค์ลอยจ้ะเป็นคล้ายๆปี97อะค่ะพี่แต่ด้านหลังมีภาษาจีนนะตรงจีวรนะคะพี่มีทองแปะไว้แบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋า600 บาทจ้า ตามด้วยนี่จ้ะพี่หลวงปู่ทิมจ้าพี่ท่านใดยังไม่ได้นะนี่จ้ะ องค์นี้ก็สวยเช่นกันค่ะด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่ขาหลวงปู่ทิมนะใต้ฐานมี number เป็นเลข3พร้อมเนี่ยจ้ะพี่จ๋านี่จ้ะแบบนี้จ้ะ พี่ชมดูนะเลข3แบบนี้เนาะจ้ะพี่จ๋า600 บาทจ้าเป็นเนื้อว่านนะคะพี่เนื้อว่านนะต่อไปนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ดูค่ะเหรียญหลวงปู่ดูปี31นะคะพี่ขานี่วัดสแกนะคะพี่หลวงพ่อพรหมปัญญานะคะพี่นี่ปัญโยเนาะหลวงปู่ดูนะคะพี่วัดสแกนะคะพี่ขานัดอ่านผิดต้องขออภัยนะปี31นะคะพี่600 บาทค่ะ นะคะพี่ขาต่อไปเป็นไม่ทราบที่ค่ะนี่มองไม่เห็นแล้วเลือนลางมากเลยมีชายจีวรด้วยค่ะพี่ถ้าพี่ท่านใดทราบนะ600 บาทจ้า ค่ะพี่ ต่อไปนะคะพี่นี่จะ เป็นลูกแก้วสารพัดนึกจ้ะพี่สวยมากเลยจ้ะพี่ออกเนื้อออกชมพูค่ะพี่ชมพูม่วงๆอะค่ะพี่ใส มองไปเห็นหลวงพ่อโสธรเลยพี่เห็นไหมคะเนี่ยลูกแก้วสารพัดนึกนะคะพี่เราก็ทำมาหากินของเรานี่แหละค่ะพี่แต่มีเครื่องรางเอาไว้นะคะพี่ไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจเนาะพี่เนาะของแบบนี้เนาะจ้ะพี่จ๋า600 บาทจ้า ตามด้วยนี่จ้ะพี่จ๋าสวยนะคะพี่องค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินจ้ะพี่นี่พิมพ์ช้างคู่นะนี่จ้ะพี่มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยค่ะพี่ปี26นะพี่จิตนะจ้ะพี่จ๋าช้างคู่นะเดี๋ยวนะให้พี่ดูนะ นี่จ้ะกล่องสวยงามจ้ะพี่นี่เป็นช้างคู่นะนี่จ้ะด้านหน้าเป็นแบบนี้เลยด้านข้างเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋าสวยงามเลยด้านหลังพระด้านข้างอีกข้างนะจ๊ะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ้ะพี่จ๋านี่นะจ๊ะพี่ค่ะ600 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า600 บาทจ้า จ้ะพี่จ๋าต่อไปนะคะพี่เป็นเจ้าสัวค่ะพี่เหรียญเจ้าสัวนะด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะพี่นี่ด้านข้างนะคะพี่ด้านหลังนะนี่จะปีใหม่หน่อยนะคะพี่ปี42นะแต่ก็สวยนะคะพี่เป็นกระไหล่ทองนะคะพี่กระไหล่ทองนะ600 บาทจ้าตามด้วยนี่ค่ะพี่เหรียญสแตมนะคะพี่เหรียญสแตมนะได้มาแบบนี้เลยปี42นะคะพี่เป็นกล่องเดิมๆแบบนี้เลยเหรียญสแตมพระพุทธชินราชนะคะพี่ชมดูนะด้านหน้าเป็นพระพุทธชินราชสวยงามแบบนี้เลยจ้ะพี่นี่สวยงามมากเลยด้านข้างนะคะพี่ด้านหลังเป็นพระนเรศวรนะคะพี่นี่จ้ะ นี่จ้า พระนเรศวรนะ แบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋านี่ ค่ะพี่มาพร้อมกล่องแบบนี้นะนัดเหมามาได้มาแบบนี้เลยจ้ะ อย่างนี้นะคะพี่ขานี่จ้ะพี่จ๋า นี่นะคะพี่600 บาทจ้า ตามด้วยนี่จ้ะพี่ เดี๋ยวรายการ600ให้ไปพร้อมๆกันก่อนเนาะจ้ะพี่เป็นเหรียญ หลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่เป็นกะไหล่ทองเนาะมาพร้อมกล่องแบบนี้พี่ชมที่องค์เหรียญก่อนด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะด้านหลังนะคะพี่เป็นแบบนี้นะเป็นกะไหล่ทองนะคะพี่ขาด้านข้างค่ะใต้ฐานองค์พระเป็นแบบนี้จ้ะนี่จ้ะพี่จ๋านี่จ้ะ นะคะพี่นะฝากพี่ๆนะคะกดติดตามให้นัดหน่อยนะคนติดตามยังน้อยมากนะคะพี่แต่นัดขายของส่งชัวร์นะคะพี่ส่งตรงปกด้วยพี่ท่านใดมีไลน์นะคะสะดวกใจมากจะได้เห็นพระก่อนแล้วค่อยรับพระนะคะพี่จ้ะพี่จ๋านี่จ้ะ600 บาทจ้าพี่จ๋าต่อไปนะคะพี่นี่จะเป็น เรียกอะไรจ๊ะ แม่ชีบุญเรือนจ้ะพี่พุทโธน้อยเนาะของคุณแม่นะคะพี่ด้านหลังมีอย่างนี้นะจ๊ะพี่จ๋านี่จ้ะพี่พร้อมใช้งานเลยนะคะพี่ค่ะ600 บาทจ้า จ้ะพี่พระโปรโมชั่น600นั้นก็จะแยกไว้นะคะต่อไปนะคะพี่ มาชมที่องค์ละ700มันจะหลงเองจ้ะพี่นี่จ้ะนะโมตาบอดนะจ๊ะพี่เหรียญนี้นะเป็นเหรียญใส่ตลับมาแบบนี้เลยค่ะพี่เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยค่ะปี15นะเป็นเหรียญนะโมตาบอดนะจ๊ะพี่ใส่ตลับมาแบบนี้นะจ๊ะพี่ได้เก่ามาแบบนี้เลย700 บาทจ้า ตามด้วยนี่จ้ะพี่จ๋าตุ้งติ้งค่ะไม่ทราบที่ว่าเป็นหลวงพ่อทาบหรือเปล่านะคะพี่นัทไม่แน่ใจเลยอันนี้เป็นลูกคล้ายๆลูกอะไรพี่ลูกสะกดเหรอพี่เหรอหรือลูกอมนี่จ้ะอย่างเงี้ยจ้ะพี่เป็นล็อกเก็ตแบบนี้จ้ะพี่700 บาทจ้าข้างหลังเป็นใบโพนะจ้ะพี่สวยงามมากเลยจ้ะพี่เก่ามากพี่ค่ะเนี่ย700 บาทจ้าตามด้วยนี่ค่ะพี่คู่อย่างเงี้ยค่ะพี่ นี่ค่ะประคำนิ้วเหรอคะพี่ค่ะประคำนิ้วเนาะเดี๋ยวเราจะย่อลงมาให้พี่ดูประคำนิ้วนะพี่หลวงพ่อเดิมเนาะ700 บาทจ้าเครื่องรางเนาะค่ะพี่ นี่จ้ะตามด้วยนี่จ้ะพี่นี่สวยงามเลยจ้ะเป็นเนื้อนวะนะจ๊ะพี่เนื้อนวะนะองค์นี้นะจ้ะพี่เป็นเนื้อนวะนะคะ จ้ะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะหนุมานหลวงปู่ทิมเนื้อนวะนะเลี่ยมสามห่วงอย่างนี้นะคะพี่ค่ะเลี่ยมสามห่วงอย่างนี้เลยเดี๋ยวให้พี่ดูใกล้ๆของเก่านะคะพี่จะเลือนลางไปหน่อยเนาะแต่สวยงามอยู่จ้ะพี่ค่ะ700 บาทจ้า ตามด้วยนี่จ้ะพี่จ๋า700นะ700หมดแล้วอันนี้มา900แล้วจ้ะพี่900 900ท่องเอาไว้เดี๋ยวนะจะลืมนี่จ้าพี่นี่ราหูมีตะกรุดข้างหลังจ้ะพี่900 บาทนะจ๊ะหลวงพ่อน้อยนะพี่ตะกรุดสีทองนะคะพี่เน้นย้ำตะกรุดสีทองเดี๋ยวจะว่านะพูดผิดนี่จ้ะต่อไปนี่จ้ะเป็นชัยวัฒน์จ้ะพี่หลวงปู่บุญนะ องค์นี้สวยนะคะพี่ค่ะสวยมากเลยเนี่ยค่ะสวยงาม อ้วนอย่างนี้เลยจ้ะพี่จ๋ามีจานด้วยค่ะพี่นี่เห็นไหมมีจานเรือนรางแบบนี้เลยของเก่าค่ะพี่ขาแบบนี้นะพี่เห็นไหม นัดอะใช้กล้องซูมแบบเขาไม่เป็นก็เลยต้องทำแบบนี้พี่นี่ นิดๆหน่อยๆเห็นเรือนรางจ้ะพี่จ๋าเนาะผ่านการใช้งานมา900จ้ารายการ900นะตามด้วยนี่จ้ะพี่จ๋าตามด้วยนี่เสือเนี่ยพี่เสือคำรามอย่างนี้ค่ะพี่หลวงพ่อปานจ้ะพี่เลี่ยมใสนะจ๊ะพี่900จ้าพี่จ๋าชมตะกรุดหน่อยจ้ะพี่ตะกรุด ตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ นี่ตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะเก่าสวยงามแบบนี้เลยค่ะพี่ นี่สวยงามแบบนี้เลยนะจะให้พี่ย่อให้ดูนี่เนื้อออกจะเป็นคล้ายๆแบบเงินโบราณนะพี่ เงินเก่าสมัยก่อนนะพี่เนี่ยมันจะเก่าๆแบบเนี้ยเขาก็ม้วนมาเป็นตะกรุดเนี่ยพี่เพื่อจะทำที่ห้อยคอได้ด้วยเนี่ยขึ้นคอเราได้ด้วยเนี่ยค่ะพี่ค่ะนัดพูดผิดต้องขออภัยนะคะลายสวยงามเลยค่ะพี่เนี่ย เดี๋ยวจะพี่เดี๋ยวนัดวัดขนาดให้นะ วัดขนาดก่อน ค่ะพี่EP นี้นานแล้ว22นาทีแล้วเดี๋ยวลูกค้าก็จะไม่ดูแล้วเบื่อแม่ค้าแล้วจะพี่จ๋า4นิ้ว4นิ้วนะความกว้างนะคะพี่อยู่ประมาณครึ่งเซนประมาณ1เซน1เซน1เซนนะกว้างตรงนี้1เซนนะ4นิ้วนะเป็นหลวงพ่อเดิมนะ900บาทสวยงามมากเลยพี่ไม่ค่อยเห็นนะคะพี่อย่างนี้ไม่ค่อยได้มา900บาทสำหรับ EP นี้ EP ที่134นะคะพี่ฝากมีดอีกเล่มจ้ะมีดงาหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่สวยงามเลยพี่จ๋าสวยจริงๆนี่แตกลายงาแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋านี่นะจะบรรยายตามภาพเลยนะคะพี่ถ้าพี่ท่านใดชอบนะทักหานัดได้เลยเป็นหลวงพ่อเดิมเล่มเล็กลงมาหน่อยนะคะพี่นี่ตึ๊บ เป็นลายหน้าเกี้ยวค่ะพี่หน้าเกี้ยวนะนี่จ้ะหน้าเกี้ยว นะคะพี่สวยงามลายนี้ก็สวยงามเช่นกันขนาดนะคะพี่ นัดวัดให้เลย ค่ะพี่ค่ะ ขนาดนะ5นิ้วจ้ะ5นิ้วนะ5นิ้วแบบนี้เลยแต่ถ้าตัวใบมีดอย่างเดียวนะจ๊ะพี่ใบมีดอย่างเดียว ใบมีดอยู่ที่นี่จ้ะ2นิ้วกว่าๆเกือบ3นิ้ว ใบมีดนะจ๊ะเกือบ3นิ้วเป็นลายหน้าเกี้ยวนะจ๊ะพี่ดูนะ ตัวงานะคะพี่อยู่ที่นิ้วกว่าๆค่ะ ค่ะ นิ้วกว่าๆค่ะพี่ขา ขอเดียวเลยนะคะพี่ ไม่ขายแพงกว่านี้แล้ว 2,200 จ้ะพี่สวยงามแบบนี้เลยนะคะ พกไปไหนได้สะดวกมากเลยค่ะพี่ 2,200 นะคะพี่ แตกลายงาสวยงามแบบนี้นี่ค่ะ ให้พี่ดูนะนี่แตกลายงาสวยงามแบบนี้นะคะพี่ จ้ะ 2,200 นะคะพี่เป็นของเก่านะคะรัดแหนบด้วยเงินนะคะพี่แหนบรัดด้วยเงินเป็นจานหลวงพ่อสวยงามแบบนี้ 2,200 เท่านั้นจ้ะพี่จ๋าสำหรับ EP นี้ EP ที่134ขอบพระคุณพี่ๆนะคะติดตามรับชมรับฟังแล้วก็ขอบพระคุณอย่างมากเลยค่ะพี่ค่ะนะคะพี่ท่านใดที่เป็นลูกค้าทางร้านนัดกราบขอบพระคุณพี่ๆนะคะค่ะนัดนะคะส่งของให้พี่ตรงปกนะคะพี่ผิดพลาดยังไงพูดไม่เพราะยังไงหรือว่ารับสายไม่ทันยังไงขออภัยนะคะโทรกลับทุกรายการค่ะพี่ขาโทรกลับทุกรายการที่ไม่รับสายคือบางทีขับรถอยู่ต้องขออภัยพี่ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ